เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องรักต้องหย่าโดยคุณผู้เขียน tohomahou ตอนที่15นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณผู้เขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่15ผลออกมาว่าแทนรักตั้งครรภ์ได้2 สัปดาห์ซึ่งเวลานั้นดันตรงกับช่วงที่ทั้งคู่มีอะไรกันอย่างขาดสติและไม่ได้ป้องกันบวกกับแทนรักที่รู้ตัวดีว่าไม่เคยมีอะไรกับใครนอกจากจอมทัพมาก่อน ดังนั้นพ่อของเด็กในท้องก็คงไม่ใช่ใครคนอื่น นอกจากจอมทัพหลังจากที่ทุกอย่างถูกเปิดเผยแทนรักก็เอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายมือกำผ้าห่มจนยับยุยี่ ดวงตาบวมแดงก่ำหายใจติดขัดสะอื้นไห้ราวกับกำลังจะสิ้นใจอยู่รำรอ ไม่เอานะครับคุณเจต อย่าบอกคุณทัพนะครับ รักขอร้องนะครับ คำพูดแรกที่ออกมาจากปากของแทนรักทำให้เจตขมวดคิ้วแน่นไม่อยากเชื่อว่ามาถึงขนาดนี้แล้วแทนที่จะกังวลเรื่องของตัวเองกลับกังวลว่าตัวเองจะสร้างปัญหาให้จอมทัพ เลยต้องมาพูดดักทางกับเจตที่มีหน้าที่รายงานทุกอย่างให้เจ้านายฟัง แล้วคนที่ต้องมารับผิดชอบหน้าที่ทั้งหมด ก็คือกูไม่ใช่หรือไง เธอจะบ้าเหรอ จะให้ฉันเหยียบระเบิดลูกเดิมเหรอฉันไม่เอาด้วยหรอก เจตพูดตัดกันอย่างไม่ยินดียินร้ายคิดถึงตอนที่ตัวเองปิดบังเรื่องราวเพื่อช่วยจอมทัพ แต่มันกลับส่งผลต่อชีวิตของเขา ชั่วชีวิตก็ไม่อยากเจอแบบเดิมซ้ำสองอีกแล้ว ทว่าคนตัวเล็กกลับไม่ลดละพยายามเค้นคำพูดออกมาจากลำคออ้อนวอนอยู่อย่างนั้น ไม่เอาครับ รักไม่อยากให้คุณทัพเกลียดรักอีกแล้ว รักไหว้นะครับคุณเจต ช่วยรักด้วยนะครับ ดวงตากลมแดงก่ำชุ่มไปด้วยน้ำตาสีใส เออเลอะเปลือกแก้ม เนยเองก็เมื่อเห็นนักเรียนร้องไห้ออกมาจะเป็นจะตายแล้วก็ต้องยกมือขึ้นมาปาดน้ำตาเบาๆ เหลือบมองแทนรักด้วยความสงสาร เจตมองสถานการณ์เหลือเชื่อตรงหน้าแล้วก็ต้องเม้มปากแน่น ก่อนจะถอนหายใจยาวหนึ่งเฮือก เงยหน้าขึ้นมองฝ้าเพดานใช้สติตัดสินใจกับตัวเองช้าๆก่อนจะหันกลับมาจ้องหน้าแทนรักอย่างจริงจัง ไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวที่กลัวโดนคุณทัพเกลียดหรอกนะ ฉันช่วยเหยียบเรื่องลูกเอาไว้ให้แต่แผนรับมือทุกอย่างเธอต้องคิดเอง ฉันมาตามเช็ดก้นเธอไม่ได้แล้วเจดพูดออกมาในที่สุด แทนรักได้ยินแล้วยิ้มโล่งอก ระเบิดน้ำตาแผดเสียงร้องไห้ดังก้องห้อง แตกต่างจากเนยที่เบิกตากว้างรีบพูดค้านขึ้นมาทันที
มึงบ้าไปแล้วเหรอเจด มึงปิดบังเรื่องทั้งหมดไปแล้วได้อะไรขึ้นมา ยังไงสักวันเขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว ถ้าเป็นมึงจะเลือกเหยียบเอาไว้แล้วหนีไปเลี้ยงลูกคนเดียวเหรอ
เออ กูเลือกแบบนั้น แล้วกูตอบมึงได้เพราะกูเลือกทางนี้ไปแล้วด้วยซ้ำ
มึงหมายความว่าอะไร
ตอนนี้กูก็มีเด็กอยู่ในท้องกู และกูคิดจะเหยียบเรื่องนี้จากไอ้หานั่นไปจนวันตาย วินาทีนี้ครูสาวยืนนิ่งตะลึงงันเหลือบมองหน้าท้องรีบของเพื่อนตัวเองอย่างไม่เชื่อสายตา ทว่าเจดไม่คิดจะอธิบายเรื่องราวของตัวเองต่อ กลับยื่นมือไปบีบไหล่แทนรักแน่นๆหนึ่งครั้งแล้วส่งยิ้มให้เพื่อปลอบประโลม คนตัวเล็กโผล่เข้ากอดเจดทั้งที่สายน้ำเกลือยังฝังติดกับมือ เสียงหวานเอ่ยขอบคุณเจดซ้ำๆได้ไม่มีวันหมด แต่เจดกลับคิดว่าแทนรักไม่ต้องขอบคุณเขาเลยก็ได้ คนที่ควรเอ่ยคำขอโทษซ้ำไปซ้ำมาควรเป็นทางฝั่งของเขามากกว่า ถ้ามันเป็นสิ่งที่แทนรักต้องการเขาก็ยอมทำเพื่อทดแทนกับอดีตอันเลวร้ายที่เคยทำลงไปกับอีกฝ่าย ถึงเวลานั้นจะโดนจอมทัพเกลียดมากกว่าเดิม ก็คงจะชินชาไปเองละมั้ง จู่ๆเสียงสายเข้าดังมายังโทรศัพท์ของเนยคลิกหน้าจอมาเห็นชื่อจอมทัพอยู่เต็มตา ครูสาวก็กลืนน้ำลายลงหนึ่งอึก หันหน้ามาจ้องตากับเพื่อนตัวเองพลางตัดสินใจกดรับสาย ก่อนจะพูดออกไปด้วยน้ำเสียงสดใสเช่นทุกครั้ง
คุณทัพคะ พอดีน้องรักทำข้อสอบเสร็จแล้ว แต่ปวดท้องนิดหน่อยเลยมาโรงพยาบาลค่ะ น่าจะเป็นเพราะน้องกดดันด้วยเลยค่ะ แต่ไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ สบายใจได้ค่ะ
ฝ่ามือเรียวบีบโทรศัพท์แน่น จัดการพูดจาโป้ปดจนจบแล้วก็กดวางสายพร้อมยกมือขึ้นกุมหัว แทนรักพยายามเอ่ยขอบคุณ ทั้งที่สะอื้นจนหายใจไม่ทัน ทั้งห้องตกอยู่ในบรรยากาศอึมครึมแม้จะมาสู่ข้อสรุปกันแล้วก็ตาม ต่อจากนี้ถ้าเจอปัญหาอะไรเธอต้องรีบมาบอกฉันทันที ห้ามเก็บเอาไว้ จะบอกเนยหรือฉันก็ได้เข้าใจไหม เจกำชับคำเดิมพลางโผตัวเข้าไปกอดร่างเล็กเอาไว้แน่นแทนรักกระชับกอดไว้พร้อมปล่อยเสียงร้องไห้ดังบาดใจ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ฉันจะช่วยเธอเอง จอมทัพขับรถมารับแทนรักกลับจากโรงพยาบาลเห็นคนตัวเล็กนั่งก้มหน้าอดสูทั้งยังตาบวมแดง จอมทัพเลยได้แต่เดาว่าแทนรักคงจะเสียใจที่ทำพลาดเรื่องทุนในวันนี้ ไม่เป็นไรนะแทนรัก โอกาสยังมีอีกตั้งหลายรอบ วันนี้ก็พักก่อนนะ เสียงทุ้มพูดขึ้นพลางมองฝ่ามือเล็กที่กำลังกอบกุมหน้าท้องของตัวเองเอาไว้ นึกว่าอีกฝ่ายยังมีอาการอยู่เลยไถ่ถามอย่างเป็นห่วง ยังไม่หายปวดท้องเหรอ เราแวะซื้อยาแก้ปวดไหม แทนรักส่ายหน้าปฏิเสธแต่สีหน้ายังคงอมทุกข์เม้มปากแน่นเอ่ยเพียงประโยคสั้นๆด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือ รักขอโทษครับคุณทัพ ขอโทษฉันทำไมล่ะ จอมทัพไม่เข้าใจสถานการณ์ตรงหน้าคู่สนทนายังไม่มีทีท่าว่าจะอธิบายเหตุผลเพิ่มเติม นอกจากนั่งก้มหน้าก้มตาพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ ทนไม่ไหวมือหนาต้องหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าไปจอดริมฟุตบาท ล้อรถหยุดหมุนมือหนาวาดไปประคองกรอบหน้าแน่งน้อยแทนรักหันมาสบตากับอีกฝ่ายด้วยสภาพดวงตาลูกกลมมีน้ำสีใสไหลเอ่อปริมดวงตา ยิ่งจ้องหน้าคนที่เขารักมากที่สุดก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดและหวาดกลัว กลัวว่าจอมทัพจะหายไปจากชีวิตของเขา คุณทัพ แทนรักเป็นฝ่ายโผเข้ากอดจอมทัพเต็มแรงแต่ดันมีเข็มขัดนิรภัยรั้งเอาไว้ทำให้กอดได้ไม่ค่อยถนัดจอมทัพจึงเป็นฝ่ายปลดเข็มขัดออกและกระชับวงแขนเข้ากับร่างเล็กให้อกของทั้งสองแนบชิดติดกัน โอ้มานี่มา ร้องออกมาให้หมดเลยนะ มือหนาลูบหลังคอปลอบประโลมเลื่อนขึ้นไปจับหลังคอเบาๆช่วยนวดเพื่อบรรเทาความเครียดให้แทนรักได้บ้าง คนตัวเล็กจมหน้าลงไปกับแผงอกโดยไม่รู้ตัวน้ำตาไหลเปียกเสื้อเชิ้ตส่วนหน้าอกจนชุ่ม พยายามควบคุมเสียงสะอื้นจนริมฝีปากสั่นระริก
คุณทัพครับ
ว่าไง
คุณทัพ
ครับ ทัพอยู่นี่แล้วไง เสียงหวานแค่อยากส่งเสียงเรียกให้ตัวเองรู้สึกสบายใจไปเรื่อยๆพอได้ยินเสียงขานตอบรับริมฝีปากกว้างก็ยกยิ้มขึ้นพร้อมทั้งน้ำตาที่ยังไหลรินออกมาอย่างไม่ขาดสาย จอมทัพไม่ชอบเห็นแทนรักร้องไห้ เมื่อเห็นดวงตาแดงก่ำและถุงใต้ตาบวมเป่ง ใบหน้าเปียกปอนเหมือนลูกหมาตกน้ำก็ทำให้เขาปวดใจยิ่งไปกว่าเดิม หวังว่าสอบทุนครั้งหน้าจะไม่ได้เห็นอีกฝ่ายเสียน้ำตาแบบนี้อีก ทั้งสองคนกำลังนั่งกินข้าวเย็นมื้อใหญ่ด้วยกันอย่างสบายใจในวันหยุดสุดสัปดาห์ช่วงพลบค่ำจู่ๆก็มีแขกมาเยี่ยมเยียนที่เพนท์เฮาส์หลังใหญ่แห่งนี้ แทนรักก็ชะงักไปสักพักหนึ่งเมื่อเห็นผู้หญิงวัย30ต้นสองคน ขึ้นลิฟต์มาถึงห้องพร้อมกระเป๋าเดินทาง เดินตรงปรี่เข้ามาหาจอมทัพราวกับเป็นบ้านของตัวเอง อ้าวพี่เจน จอมทัพพุ่งตรงเข้าไปกอดทักทายพี่สาวแท้ๆของตัวเองแทนรักได้สติรีบลุกออกจากเก้าอี้ยืนยกมือไหว้พร้อมผงกหัวทักทายเมื่อรู้ว่าเป็นคนรู้จักของจอมทัพ แทนรัก นี่พี่สาวของฉันเอง เสียงทุ้มเอ่ยแนะนำเจนพี่สาวร่วมสายเลือดของจอมทัพทั้งคู่เกิดจากพ่อแม่คนเดียวกันแต่ที่พี่สาวคนโตไม่ได้มีบทบาทในบ้านเท่าไหร่นักเพราะตระกูลไม่นิยมชอบการมีผู้หญิงมานำตระกูลเจนจึงถูกโยกไปให้ทางฝั่งญาติห่างๆเลี้ยงกันตั้งแต่ช่วงที่เริ่มอ่านออกเขียนได้ ถึงจอมทัพจะไม่ค่อยได้เจอเจนนอกจากตอนเรียนมหาลัยที่เดียวกัน แต่ทั้งสองคนก็เป็นพี่น้องที่ยังติดต่อกันอยู่ห่างๆเสมอมา เจนมีหน้าตาคล้ายคลึงกับจอมทัพดวงตาคมเรียวเล็กสันจมูกโด่งเป็นรูปแต่งหน้าจัดจ้านดูเป็นผู้หญิงที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง และตอนนี้สายตาคู่นั้นกำลังจ้องมองมายังแทนรักอย่างไม่วางตา
นี่ใคร คนใช้เหรอ
ไม่
ครับ รักเป็นคนใช้ของคุณทัพครับ
เสียงทุ้มยังไม่ทันได้พูดแทนรักก็กล่าวตอบกลับอย่างแข็งขันตัดจังหวะของจอมทัพไปอย่างสิ้นเชิงแทนรักคิดว่าถ้าเจ้านายบอกเขาว่าไม่ใช่คนใช้ก็อาจจะโดนสงสัยเอาได้ แต่ถ้าจอมทัพบอกกับปากของตัวเองว่าเขาเป็นแค่คนใช้คงจะน่าเจ็บปวดใจหน่อยๆแบบนี้ก็ชิงตอบเองดีกว่า
งั้นฝากทำสมูทตี้ให้แก้วหนึ่งสิ เดินทางมาเหนื่อยๆหิวน้ำจะตายอยู่แล้ว ครับผม
แทนรักรับคำสั่งพร้อมรีบรุดเดินเข้าไปในครัว สายตาของจอมทัพมองตามไปติดๆ ขากำลังจะก้าวตามเข้าไปแต่กลับได้ยินเสียงเล็กที่คุ้นหูเอ่ยทักทายกัน
น้องทัพเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
จอมทัพหันไปเห็นผู้หญิงที่ตัวเล็กกว่าพี่สาวของตัวเองยืนอยู่ด้านหลัง รอยยิ้มกว้างปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าทันที สวัสดีครับพี่เรย่า นี่เราไม่ได้เจอกันนานขนาดไหนแล้วครับเนี่ย คนตรงหน้าเป็นเพื่อนของเจนที่ชื่อเรย่า เวลาที่จอมทัพมาเจอกับเจนทีไร ส่วนมากก็จะเจอเรย่าติดสอยห้อยท้ายตามมาด้วย เพื่อนพี่สาวคนนี้ใจดี คอยปกป้องเขาเวลาที่โดนเจนแกล้ง ซ้ำยังเป็นคนที่ช่างใส่ใจ ยิ้มแย้ม เป็นผู้หญิงที่น่ารักและเป็นมิตรคนหนึ่ง ทว่าหลังๆมานี้ ทั้งเรย่าและพี่สาวของเขาไปเรียนต่อต่างประเทศ เลยทำให้พวกเขาไม่ได้เจอกันมาเป็นระยะเวลานาน ทั้งสามคนที่กำลังนั่งสนทนาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอยู่ตรงโซฟาห้องโถง ระหว่างนั้นแทนรักที่กำลังจัดเตรียมน้ำอยู่ในครัว ก็ได้ยินเสียงคุยกันดังเจียวจ้าว สายตาเหลือบไปจ้องมองจอมทัพยิ้มแย้มมีความสุขเวลาอยู่กับคนอื่น ทำให้แทนรักแอบยิ้มตามไปด้วย ดีจัง ที่อย่างน้อยคุณทัพก็ยังมีพี่น้องที่ดีต่อกันบ้าง น้ำหลายแก้วมาเสิร์ฟลงบนโต๊ะเนื้อกระจกหน้าโซฟา ทุกคนคุยกันอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้สนใจแทนรัก กระทั่งคำถามหนึ่งหลุดออกมาจากปากของเจน
เมื่อไหร่จะมีครอบครัวเนี่ยทัพ เพนท์เฮาส์กว้างขนาดนี้ อยู่คนเดียวไม่ work หรอมั้ง มีลูกมีเมียมาวิ่งเล่นให้ฉันชื่นใจได้แล้วนะ
แค่ได้ยินคำว่าลูกแทนรักก็ชะงักไปช่วงเสี้ยววิ แต่ก็พยายามเก็บอารมณ์ทุกอย่างเอาไว้ พร้อมท่องว่าตอนนี้เขาเป็นเพียงแค่ตัวประกอบในฉากเท่านั้น ใครบอกว่าทัพอยู่คนเดียวล่ะ ก็มีแทนรักอยู่ด้วยนี่ไง
จะรวมคนใช้เข้าไปทำไม ฉันหมายถึงครอบครัวสิยะ
ดวงตากลมได้แต่หลุบมองพื้น เดินก้มหน้าก้มตากลับไปในที่ที่ควรจะอยู่ทว่าเสียงทุ้มที่เอ่ยออกมากลับทำให้แทนรักชะงักอีกรอบ ต้องรวมสิ แทนรักก็เป็นเหมือนครอบครัวเหมือนกัน
ฮะ
น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตกใจ สายตาของหญิงสาวทั้งเจและเรย่าจ้องมองมาที่แทนรักอย่างไม่เชื่อในคำพูดที่ออกมาจากปากของน้องชายคนนี้ แทนรักเลยกล่าวตัดบทขึ้นมาอย่างกระอักกระอ่วน
ต้องการอะไรอีกไหมครับ บอกรักได้นะครับ รักลงไปซื้อให้ครับ อ๋อ พี่เพิ่งซื้อแอปเปิลมา อยู่ในถุงสีแดง ฝากปลอกให้สักลูกได้ไหมจ๊ะ
พ่อบ้านร่างบางรับคำสั่ง ถกแขนเสื้อเชิ้ตสีขาวขึ้นเตรียมไปปลอกผลไม้ทว่าจอมทัพกลับหันไปตวาดพี่สาวของตัวเองเบาๆ ปล่อยแทนรักไปได้แล้ว จะทำอะไรก็ให้ไปหยิบกันเอาเองสิ จอมทัพกลับลุกขึ้นยืนจากโซฟา เดินเข้าไปโอบไหล่แทนรัก พาอีกฝ่ายเดินสวนทางกลับไปยังห้องนอน ก่อนจะยื่นหน้าเข้ามากระซิบข้างใบหู ไปใช้เวลาของเธอเถอะ ตรงนี้ฉันจัดการเอง รอยยิ้มยกขึ้นอย่างอ่อนโยน มือหนาเลื่อนขึ้นมาจับหลังคอนวดเนืองๆเช่นทุกครั้ง แล้วก็วันนี้ อยากมานอนห้องฉันก็เปิดเข้ามาได้เลยนะ แทนรักเบิกตากว้างกับเสียงหัวเราะหลังจบประโยคข้างหู รีบก้มหน้าก้มตาผงกหัวรับคำพร้อมค่อยๆวิ่งเข้าไปในห้อง ปิดประตูลง ตัดขาดตัวเองจากบรรยากาศขมุกขมัวนอกห้องนอน ใครจะกล้าไปนอนด้วยกันล่ะครับ แค่นี้ก็โดนมองแรงจะแย่อยู่แล้ว เรย่านั่งก้มหน้าคิ้วลู่ตก หันไปมองเจนที่ส่ายหน้าไม่เข้าใจกับสถานการณ์ตรงหน้า แต่ทั้งคู่กลับคิดเหมือนกันว่าที่นี่มีอะไรไม่ชอบมาพากล เจนยื่นมือไปตบบ่าเพื่อนสาวเบาๆ นึกในใจว่าเขาต้องคุยกับแทนรักให้รู้เรื่อง นาฬิกาบอกเวลา 1:30 ในใจแทนรักนึกอยากไปนอนเล่นห้องเจ้านายตัวเอง เลยแกล้งทำไปเดินออกมาเข้าห้องน้ำเพื่อจะสบโอกาสเหมาะเจาะทว่าเดินออกมาไม่กี่ก้าวดันสบตากับพี่เจน ที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำพอดี เจนรีบเดินตรงปรี่ลากแขนแทนรักพาไปนั่งจับเขาคุยกันตรงโซฟา
ขอทับไว้ให้เพื่อนฉันได้ไหม
แทนรักเบิกตากว้างนั่งอึ้ง กลืนน้ำลายลงอึกใหญ่ ไม่มีเสียงตอบรับอะไรกลับมา เจนจึงตัดสินใจพูดต่อไปเรื่อยๆ
เรย่าน่ะโดนคนรักเก่าทำร้ายมาเยอะแล้ว ฉันอยากให้เพื่อนฉันเจอคนดีๆสักที เมื่อตอนเรียนสองคนนั้นสนิทกันมาก ถ้าเป็นจอมทัพฉันก็จะได้วางใจไปเปราะหนึ่ง
เจนยังคงพูดต่อไป พลางใช้ดวงตาแข็งทื่อจ้องมองแทนรักไม่ลดละ
อาจจะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะ แต่เธอช่วยห่างจากจอมทัพหน่อยได้ไหม ฉันทำไปทุกอย่างนี่ก็เพื่อทั้งเพื่อนของฉัน และทั้งจอมทัพด้วยนะ
เจนพยายามหาเหตุผลมารองรับ
เพื่อนฉันน่ะมีความพร้อมที่จะต่อยอดกับจอมทัพทุกอย่าง ทั้งบ้าน อายุใกล้เคียงกัน ฐานะไม่ได้ลำบาก ไม่เหมือนกับเธอ ที่เป็นแค่คนใช้ที่ไม่มีอะไรเลย นี่ไม่ใช่โลกในนิยายนะ เธอเข้าใจใช่ไหม ปล่อยให้จอมทัพไปอยู่กับคนที่พร้อมสร้างครอบครัวเธอนะ ถ้าเธอรักจอมทัพก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้ดีสิ
เจนไม่เห็นว่าแทนรักจะโต้ตอบอะไร เลยทำได้แต่ถอนหายใจ เดินกลับไปยังห้องนอนของตัวเอง ทิ้งคำขอของตัวเองเอาไว้ให้อีกฝ่ายได้ลองพิจารณา ร่างเล็กสั่นเทิ้มไปทั้งตัว ก่อนที่น้ำตาสีใสจะไหลออกมาจากกระบอกตาที่ร้อนเผา ความกังวลเป็นผลทำให้เกิดอาการอาเจียนย้อนกลับมายังลำคอ แทนรักรีบวิ่งกลับไปปลดปล่อยทุกอย่างในโถชักโครก น้ำตาหยดเผาะลงบนพื้นห้องน้ำ ปล่อยให้เสียงสะอื้นไห้ดังกึกก้องเข้ามาในหัวใจ รักไม่ได้เป็นแค่คนใช้ที่ไม่มีอะไรเลย แต่รักยังท้องลูกของคุณทัพ ยิ่งสร้างภาระให้คุณทัพต้องแบกเข้าไปใหญ่ ยิ่งถ้าคุณเจนรู้คงได้เป็นเรื่องราวใหญ่โตแน่นอน คงต้องยอมถอยออกมาจริงๆ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 15 นะครับ
โอ้โหพี่เพิ่งกลับมาก็เอาเลยเหรอมันจะของง่ายๆอย่างนั้นได้ไงก็มีเด็กในท้องนะเฮ้ย มีทุกอย่างแล้วไงมีเด็กอยู่ในท้องไหมแค่นี้ดีกว่า <laughs> แล้วเด็กในท้องก็ลูกใครอยากรู้ไหม <laughs> อยากรู้ก็ไปดูตอนหน้านะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน tohomahou ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเฮ้ยเดือดเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง เออไม่ต้องกด